นักเรียนที่รักทุกคน เมื่อมีพบก็ต้องมีจาก เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นักเรียนคะ เธอจงจำไว้ว่า เธอคือนักเรียนที่มีคุณภาพ ที่สั่งสมคุณประโยชน์และชื่อเสียงให้กับโรงเรียนวัดหนองเกตใหญ่อย่างมากมาย ขอให้เธอรักษามาตรฐานความดีนี้ไว้ ฟันฝ่าก้าวไปสู่ความสำเร็จเบื้องหน้า จงจำไว้เสมอว่า ขณะที่เธอเดินไป จะมีครูอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจเสมอ และจำไว้ว่า เธอคือนักเรียนรุ่นที่เป็นมงคล ถูกคัดร่อนเหลือแต่สิ่งที่ดีงามจากนักเรียน ห้าสิบ กว่าคน จนเหลือ สิบเก้า ซึ่งเป็นเลขมงคล และเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รุ่นที่เก้า ขอให้ทุกคนโชคดี มีชัย ได้ลาภประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนโชคดี